เตรียมจอดครับผม
ครับผม
จอดครับกดเลยครับ
หักแล้วดิไม่งั้นมันหมุนหักกลับมาคืนที่เดิมด้วย
เซฟ ผ่านแล้วครับแล้วครับแล้ว โอเค
หมุนมันหมุน
อ้าวเชียร์ไม่ทัน หักกลับหลังเลยเออละ ลงใช้เรือนี่พอดีอะ เออไม่เอาเรือเล็กไปด้วยอะ <coughs> พายสีฟ้า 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 โอเค เกิดเติร์ดพอดี ถึงแล้ว ที่เนี่ยแหละ ที่เราจะแวะ ว่างเปล่าว่างเปล่าว่างเปล่าหมดเลย ว่างเปล่าเจอแต่ไก่ Double Chicken มีอะไรบ้าง อร่อยเลยสิ โอ้มะพร้าวห่านเลย กินบ้างแล้วกันเพื่อสุขภาพ อืมเป็นการเคี้ยวกรอบ แบบกรอบ กินไปก็เท่านั้น เอ้ยเฮ้ยกระดูกน้อง
เฮ้ย อี
ฟันอย่างเดียวหลังเข้า มีกล่องกระสุนนะใช้คุ้ม
เฮ้ยระเบิด
เออ เชี่ยแล้วคุณก็ไปยิงนะทำไมคุณไม่ยิงหัวมันในสัตว์มันจะได้ถังแทน
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวก็เตี้ยกันเลยครับนี
มันชิดเกิน่ไป
ที่จะไปกระจูบแม่งเลย
เฮ้ยโดนงูกัดอีกแล้ว นี่เลย
อ๋ออย่าตีน้อง
เออ
คงจะว่าเฮ้ยเจอกัปตันว่ะคุณ
หัวแดงอ่ะ
เออหัวแดงทิงกี้อาเบล อ่าเหมือนจะมุ่งหน้ามาทางนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเช็คกัน
เรือผี
แล้วผีอ่ะแสงไฟสีส้มอ่ะนะ
อันนั้นน่ะเรือคน ไม่ซ้ายเรือผีข้างหน้าเรือคน
เออข้างหน้าเรือคนสีส้มอ่ะ
เอาไอ้นี่ก่อนแล้วกันกัปตันเนี่ย
โอเค เคลียร์ลูกน้องมันก่อนไป
รีบไปรีบไป
เฮ้ยระเบิดระเบิด
ถอย
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนคน
อ้า
ถอยยาวถอยยาวเดี๋ยวยิงให้ โอเคเรียบร้อย ไม่ต้องไม่โดนระเบิดก็เคลียร์ละ สัตว์มันต้องหมัดต้องมวยแล้วล่ะ รอไว้รอไว้มันยังไม่สนใจผม สวยแตก ได้กะโหลกว่ะ
สวยเก็บเลย
ได้สมไอ้จดหมายด้วยเก็บด้วย quest อะ quest อะไรอีกวะเดี๋ยววางก่อน ไอ้ไอ้ไม่ใช่ อ่า
มันมาแล้วนะมันจะถึงแล้ว
อัน อันแรกเลยดีกว่าโอเค
หลังเราก็มี
เชี่ย
หลังเราเรือผี
อ๋อเรือผีไม่ใช่เหรอเรือคนเนี่ยประเด็น ปะ รีบโกยรีบโกย ฮ่า อืม มันต้องหาไม่ไม่ อ่ะ โอเค โอเคพร้อม บ้า อันนี้จะไปทางไหนต่อ
แล้วแต่คุณเลย
อ่าเฮียยังไม่มีแผนเลย ดูก่อน มันมันลงไหน
มันอยู่ข้างหน้าขวาเราเนี่ย
หน้าขวาอ๋อโอเคงั้นมันต้องไปงั้นก็เลี้ยวออกซ้าย ไปแคนนอนเอ๊ะแคนนอนไปยังวะ มันจะไปแล้ว โกลเด้นแซนอะไรนะเช็คก่อน ไปไหนดีวะแม่ง แต่ละที่เหมือนจะได้เหมือนจะเคยไปแล้ว
เฮ้ยทะเลแดง
อะไรอีกวะ
เห็นแล้ว
ชิต นี่คือแดงแดงแล้วใช่ไหม
เออ มันจะพังเฮ้ยตาย
ไอเสียด Kraken ไอ้เหี้ย คุยอะไรเนี่ยก็ทำไมมันน้ำดำน้ำดำมันไม่ใช่แดงนะคนน้ำดำไอ้สัสเฮ้ย
<laughs> เอื้อ
ยิงสกัดไว้ อย่าดูด อย่า
ไป ออกไปนะน้อง
ไอ้ยี่กระสุนหมด ไอ้เปิ้มเชี่ยกูโดนจับ
ไป
เชี่ย กระสุนกระเสือกหมดชีเพลงแล้วโดนดูด
ทำไงได้อะนะ
แม่งเอ้ย อ้าว ไอ้ แต่ละวันกลับไปอะ ชีผายโคตรซวยเลยสัส
ขาวขาว
ไอ้สัสกูไม่อยากจะเจอเลย น้ำแดงตรงไหนวะน้ำดำเลยเอ้ยก็ว่ามันแปลก
ได้เจอตกใจเลย พ้นแล้วเว้ย เฮ้ยยังไม่พ้นว่ะ
ๆยังยังยังไม่พ้น เดี๋ยวผมไป reload กระสุนก่อน ต้องการต้องการ ยิงไล่มันให้
เอาปืนใหญ่ยิงมัน
เงินใหญ่ ใส่ลูกกระสุนอย่างวะไม่มีเลยอันนี้แคนนอน
อ้า
ตีแขนมัน
ซ่อมเรืออยู่
อ่าตีแขนมันเยอะอยู่ จับทำไมออกไป โอ้เจ็บเจ็บ
อ่า โอ้ยเจ็บ
แดกแดกแดก ไอ้เฮ็ดแดกแล้วมันไม่นี่วะ แดกแล้วเลือดไม่เพิ่มอ่ะ
กินเนื้องูอยู่ครับ
ไอ้เห็นเนื้องูไม่มีอ่ะ โอ้จะตายจะตายจะตาย
ซ่อมเรือก่อน
ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลย เดี๋ยวเอาน้ำออกให้
ฆ่ามัน
เดี๋ยวหาเดี๋ยวหาหนวดก่อนน้อง
ออกไปนะน้อง เปลี่ยนเป็นลูกซองแม่งเลย ใช่มาได้เวน
ยิงโดนไหนก็ได้ใช่ไหม
แว่ง แว่ง
ออกไปสัตว์กระสุนหมด
มันล็อกมันล็อกเรือไว้ป่าวะเนี่ย
มันเหมือนจะล็อกเรือไว้อะต้องเคลียร์แม่งออกก่อนอะ
ต้องยิงมันด้วย
ใช่ ยิงอยู่
อย่าจับฉันโง่ โอ้ยมันดูดเรือ
เดี๋ยวเหรอ โอ้ยข้างบนเดี๋ยวไว้นี่ให้ฟันให้ อ๋อออกไปอ๋อ
มันจะสะท้อนนะเว้ยบอกก่อน
สะท้อนเหรอ
เออ โอ้ยเรือหลังเรือ
งั้นยิงก็ได้วะไอ้สัส
ออกไป น้อง
กระสุนหมดเลย reload แป๊บ เคลียร์ยังวะยังเลย เอ้ยรำคาญ
ไป ใครยิงมาช่วย ยามิโล ยามิโล
อย่า
มองหมดไม่เห็น นะ
ร้องหาแม่เธอหรือ หรือเธอตะโกนหาพ่อ เจ็บช้ำ กับข้าวมีเยอะคุณกินให้อิ่ม
โอ้ยหันกันเลย
สัตว์เสือกมาแมงมาสองคนไม่เอาเลยเฮียโคตรซวยเลยวันนี้ เอ้ยรัดอีกแล้ว รัดยันข้างในเลยอะฟันเลยอะ
เฮ้ยติดแล้ว ดอก โอเค
โอเค
ไปยังวะ
เรียบร้อย เรียบร้อยยังวะยังยังน้ำดำอยู่อ่ะ
น้ำดำ
เฮ้ยหายแล้ว ไปเก็บไปเก็บของไปเก็บของ
แป๊บแป๊บเอาของลงก่อน
เดี๋ยวผมไปเก็บของให้ไอ้เหี้ยชนะ Kraken <laughs> ได้เนื้อด้วยว้า
เย
ว
้
เชี่ยได้กระโหลกทองมา
เย้
สาสองคนก็เอาอยู่ไอ้เหี้ย
เออเออก็ไม่เท่าไหร่แล้วตอนนี้
เออ ไอ้เหี้ยดีว่าอัดคลิปเผื่อไว้แหมหน้า stream เลยไม่ได้ stream ช่างมัน ยังไงก็ได้คลิปแล้วอ่ะ ได้คลิปคอนเทนต์แล้ว
ไปเรากลับเลย
โอเค
เรากลับไปขายก่อนกะโหลก
เชี่ยกระโหลกเพื่อกระโหลกทองกับหมึกโง่ๆไอ้สัตว์
เอามาปิ้งกินเนี่ย
ได้ได้ได้
เนื้อ Kraken ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวกูปิดก่อนเลยสัตว์ เดี๋ยวซ่อมซ่อมเรือกันเพื่อความชัวร์ โอเค อ่าลูกอุดมันยัง
หมดละ
โอเคตักน้ำออก นะเพิ่มมาดู
ไหนไหน
นี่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 ดูเนื้อนะดูเนื้อ ดูเนื้อนะเออใหญ่ใหญ่
เออ
เฮ้ยเฉียแดก โอ้แดกไปแล้วคือ
อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แดกไปแล้วกูลืม
กดผิดเลย
เออกดผิดไปกด เมาส์กะเมาส์ซ้ายไงไม่เป็นไร ถือว่าแดกเนื้อสด ชิมไป อย่าไปขับเรือก่อนแล้วกัน แล้วก็ถ้าเสร็จเป็นไรก็เอาเนื้อมาให้ผมดูด้วย
โอเคตรงเลย
โอเค อ่าตรง
โอเคแล้วก็ปล่อยยาวๆเลย
เนื้อเนื้อเนื้อ Kraken เป็นไงบ้าง
ยังไม่ได้ดูเมื่อกี้มาดูทันที
โอเคสุกกำลังดีคน เอาไปเลยมาถึงเวลาของคุณแล้ว
งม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 
ขอบคุณสำหรับถ้วย
เอ้ยแต่มันทีเดียวหมดเลยวะ
อืมสองทีสองทีสองทีผมกินเนื้อ
ไม่เมื่อกี้ทีเดียว
เนื้อดิบไปทีหนึ่งอ่ะ
อ๋อคุณกินไปทีนึงแล้วใช่
เออ ใช่กินไปทีหนึ่งแต่ของคุณอีกทีหนึ่งผมกินเนื้อสดของคุณกินเนื้อเนื้อสุก
คุณเอานี้
ขอบคุณครับ พอแล้ว เอาไปเก็บในเรือบ้างก็ได้อ้าวได้ปลด achievement Five a day
เลยไปนะตรงไปตรงไปเดี๋ยวชน
ไปนะ
เออตรงไปยาวๆเลย